I'm feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมปูณัฐวุฒินะครับวันนี้เราจะกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกกันนะครับบวกกับพริกนะครับผม นี่ เพิ่งซื้อมาราคา20 บาทนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆต่อไป ตอนนี้ผมก็ได้ไปเตรียมน้ำร้อนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ส่วนขั้นตอนต่อไปให้ทุกคน ลวกมาม่านะครับ แกะออกมาเลยครับ เส้นก็จะใหญ่ๆนิดนึงนะครับใส่ไป แล้วก็รอจนมาม่าฟองนะครับ ตอนนี้มาม่าก็เริ่มจะฟองแล้วนะครับจากนั้นให้เราเทน้ำทิ้งไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้ทุกคนใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ นี่ก็คือเครื่องเทศของเรานะครับ ใส่ลงไปครับ เข้มข้นมากๆครับ ใส่ไปหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับถึงทีเด็ดครับใส่พริก ลงไปครับ เราจะใส่ไม่เม็ดนะครับ เหลือไว้นิดๆแบบนี้ครับ และนี่ครับคือพริกของเรา จะกินได้ไหมเนาะ เราจะไม่ยอมไปนะครับทุกคนเราจะกินได้หมดเลยครับ ดูครับ ชิมกันครับ อูมามิ คือมันเผ็ดจริงๆครับเพื่อนๆผมจะพยายามกินมันให้หมดนะครับ เพื่อนๆคือตึกนี้ไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆ คือเพื่อนๆดูนี่ คือมันเผ็ดจริงๆนะเพื่อนๆ คลิปนี้คือน่าจะไม่ไหวนะเพื่อนๆ คือผมไม่แนะนำให้คนที่กินเผ็ดไม่ได้มาลองทำแบบนี้นะ ผมก็กินเผ็ดไม่ได้นะ เอาละครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไม่ไหวจริงครับ บ๊ายบาย